แกะกล่องลองเลย นี่เราทำไมต้องตบมือกันขนาดนี้เนี่ย
เวอร์เวอร์มากเล่นใหญ่มากคืออะไร
ก็คอนเซปต์ของเราในวันนี้นะคะ แกะกล่องลองเลยเนี่ยก็จะเป็นสินค้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาที่ร้านของเรานะคะ
ใช่
เราก็อยากจะมาแกะกล่องแล้วก็ลองให้ทุกคนได้รู้กันไปเลยนะคะ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงค่ะ มาแล้วค่ะ แบรนด์นี้ของเรานะคะ แบรนด์ใหม่มีชื่อว่าชางพรีค่ะ
ช้างพรี
แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ
เกาหลี
ซึ่งพวกเราก็ได้เลือกมาแล้วว่าเราอยากจะลองใช้สูตรอะไรกันบ้างนะคะ
ของนกนะคะเป็นสูตร green ค่ะ ซึ่งแบบมีอะโลเวล่าช่วยปลอบประโลมผิวลดการระคายเคืองนะคะให้ความชุ่มชื้นเหมาะกับผิวแพ้ง่ายแบบนกเลย
ของโบนะคะก็เลือกเป็นสูตร Black นะคะ ตัวนี้ก็เน้นในเรื่องของรูขุมขนปลอบประโลมผิวแล้วก็เรื่องสิวค่ะ
ของหยกนะคะก็จะเลือกในสูตรของ Silver นะคะ อันนี้เน้นในเรื่องของความกระจ่างใสแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นค่ะ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นมาสก์ที่เป็น Modeling Mask นะคะ ซึ่งเขาจะมีวิธีการใช้ที่ต้องรู้ว่าจะใช้ยังไงนะคะ วันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังทุกขั้นตอนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะมาสก์กันยังไงบ้างก่อนล้างหน้ากันดีกว่าค่ะ พี่หยกขอใช้เอเวดอก
พี่หยกตอบขนตาไงเลยต้องใช้อันนี้ใช่ป่ะ
ใช่ง่ายกว่า
อ๋อแต่ถ้าเกิดว่าอย่างไม่ใช้พวก remover milk พี่หยกใช้เป็นไมเซล่าอันนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ บางทีพี่ก็ใช้ micellar บางทีพี่ก็ใช้ Remove Milk แล้วแต่อารมณ์ขออนุญาตมาค่ะ ชุบน้ำ
ก็เช็ดออกค่ะ
ค่ะสำหรับส่วนผสมของตัว Mask Modeling Mask ตัวนี้นะคะ แกะกล่องออกมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นนะคะ มีอยู่ 2 ตัวแบบนี้ด้วยกันนะคะ จริงๆในกล่องหนึ่งเนี่ยจะมี 5 เซตทั้งหมดนะคะ เราก็จะประกอบไปด้วยอันนี้ 5 ห่อ อันนี้ 5 ห่อนะคะ เวลาเราใช้เราก็ดึงออกมาอย่างละ 1 แบบนี้นะคะ เราจะเทส่วนผสมแรกลงไปก่อนนะคะ ก็คือเบอร์ 1 เทลงไปกันเลย ลงไป บีบเขานิดนึง แต่สิ่งที่สำคัญนะคะอันนี้ต้องบอกเลยว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ
ทำไมคะ
ห้ามล้างหรือเททิ้งลงท่อเด็ดขาดนะคะ
อ่า
คือทุกอย่างเนี่ยพอเราใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องทิ้งถังขยะอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเราทิ้งลงท่อค่ะ ท่อตันเลย เพราะว่าอันเนี้ยเขาเป็นเหมือนแบบมันเป็น
อืม
rubber ค่ะ ก็คือเหมือนแบบเป็นยางอะเพราะฉะนั้นเวลาเราแกะห่ออะไรเสร็จเลยพวกนี้ค่ะ
อืมอืมอืม
ก็คือเททิ้งถังขยะอย่างเดียวค่ะส่วนผสมที่2นะคะ
ทิ้ง เงียบ
ก็คือจะเป็นซองเป็นตัว activator ของเขานะคะ เบอร์ 2 แบบนี้
เป็นผงๆเนอะ
เป็นผงๆ
ใส่ไปได้เลยปะคะพี่หยก
แล้วเราก็ใส่ลงไปเลย เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ไม้พายคนเลย แล้วเราก็คนไปเลยค่ะ คนให้เขาเข้ากัน
คนไม่ยากนะ
คนไม่ยาก
ง่ายๆเป็นสีเขียวเลยแบบหน้ากล้อง
สามสี ในเวลาลงค่ะ
ลงผิวเลยมีเทคนิคในการปาดไหมพี่หยก
เราก็ลงแบบนี้ไปเลย ไม่มีค่ะ จริงๆเราก็ทาลงไปเลยแบบนี้ แต่ว่าเราต้องค่อยๆลงนะ เพราะว่าบางคนอ่ะ พอลงไปอ่ะ มันจะไหลเยิ้ม
ก็จะเย็นๆเนาะ
ใช่ แล้วก็กลิ่นหอมด้วย อ้อไหล เทคนิคในการทาอะที่จะแชร์ให้นิดนึงก็คือว่าต้องทาให้มันแบบ ปิดผิวมิดไปเลยอะค่ะให้ทุกส่วนของมาร์คเนี่ยมันเชื่อมต่อกันทั้งหมดเพราะว่าเดี๋ยวเราตอนที่เราเอาออกอะค่ะเราไม่ได้ล้างออกไงคือเราอะลอกออกนึกออกไหมคะพอเราลอกออกปุ๊บเนี่ย
มันก็จะได้เป็นแผ่น
ใช่ถ้าเราทาไม่ครบเนี่ยมันก็ จะเป็นแผ่นไม่ได้ไงกลิ่นหอมเนาะ
หอมตรงเกียร์เนี่ย challenge มากเลยอะเดี๋ยวดูว่าใครจะลอกมาแบบสวย
แต่จริงๆพอลงไปมันก็ไม่ตึงขนาดนั้นเนาะ
ๆไม่ตึง
จริงๆมันลงไปถึงคอได้เลยแต่ว่าเราก็จะลอกยากนิดนึงเท่านั้น เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ง่ายมากเลยนะเอาจริงๆแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยพี่จะบอกให้
New normal เข้าปาก
ชอบมากแบบ เอ้ย ชอบมาก ชอบมาร์ก
<laughs> โบ
ชอบมาร์กแบบนี้อ่ะเคยไปทำแบบของคลินิกอะสงสัยเหมือนกันว่ามันมีขายหรือเปล่าว่าตามท้องตลาด เพราะว่ามันรู้สึก
ที่ BFF เลยค่ะ
เพราะว่ามันแบบง่ายอ่ะ รู้สึกว่าสบายผิวด้วยเออพี่หยกทำไมของพี่หยกหน้าตาดีอ่ะ
อืม
ก็ค่อยๆปาดไปเรื่อยๆไงมันต้องค่อยๆไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจะไหล
เฮ้ยทำไมหมดกันไวจังอ่ะทำไมหนูทาเท่าไหร่ไม่หมดสักทีนึงวะ
ปักเยอะๆดิ
ห้ามล้างนะคะแล้วก็ห้ามทิ้งลงท่อด้วยจริงๆเราทำเสร็จแล้วก็ เหลือประมาณนี้อยู่นะคะก็ไม่เป็นไรเราพอแล้วเราก็เช็ดมือนะคะด้วยกระดาษทิชชู่แล้วก็อันนี้ทิ้งถังขยะไปเลยนะคะถ้าสมมติว่า เราอยากเก็บถ้วยไว้ใช้อะค่ะก็คือเอากระดาษทิชชู่อะเช็ดทำความสะอาดนะคะพอเช็ดเสร็จปุ๊บตัว rubber เขาหายไปหมดแล้วอะค่ะเราก็ค่อยไปล้างน้ำอีกทีหนึ่ง
แล้วเหมือน The Hulk อะ อืม พี่โบเธอดูดี
โบปัดแล้วดูดีนะ
เธอทำให้ฉันดูแย่อะ
โบปัดแล้วดูดีนะโอเคค่ะแล้วหลังจากนี้นะคะเราก็ทิ้งกันไว้สักประมาณ15นาทีนะคะเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันค่ะตอนลอกออกจะเป็นยังไงค่ะ
แล้วอันนี้เราทำแบบอาทิตย์ละกี่ครั้งพี่หยก
อันนี้ก็คือแล้วแต่เราเลยค่ะถ้าสมมติว่าเรามีเวลาแล้วเราอยากจะทำบ่อยๆก็บ่อยได้เท่าที่เราต้องการเลย
ทุกวันได้ไหม
ได้
รู้สึกว่ามันยิบยิบที่หน้า
มันก็จะเหมือนแบบดูดสิ่งส่กปรก
ใช
อืม
สิวเซียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูดแบบแกะออกแล้วแบบโหสิวเซียนกระจุยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
มันก็จะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรดีท็อกซ์ผิวอะไรอย่างเงี้ย
ขนหน้าเราจะหลุดปะ
เพราะว่า
ไม่ มันไม่ได้รุนแรงขนาด
มันขนาดนั้น
นกเวลามันดึงออกอ่ะมันดึงออกแล้วเหมือนเป็นเจลหยุ่นๆที่หน้าคือดึงออกไปเลยนะไม่ได้แบบมีความเจ็บอะไรใดๆเดี๋ยวตอนลอกออกเราจะรู้ว่ามันแบบมันสบายมันไม่ได้
อืม
มันให้ความรู้สึกเหมือนสบายผิวเนาะคือแบบว่ามาร์กแล้วหน้าไม่แห้งแบบไม่ตึงอ่ะ
แบบไอ้นี่อะไรเลย ใช่ไม่แห้งตึงอะไรเงี้ยคือสามารถพูดหัวเราะยิ้มอะไรได้ปกติแต่ก็ไม่ใช่ยิ้มแบบโอ้โหขนาดนั้น
หัวเราะสิ หัวเราะสิ ปลอมมาก
เวลาเรามาร์กเราก็ควรที่จะแบบนิ่งๆเอาไว้ไม่
เงียบได้เงียบบางมาร์กบางอันนอนได้เลยนะเบาได้เบา
ใช่เบาได้เบาอะไรเออบางอันก็นอนไปหรือว่าแบบจะทำกิจกรรมอะไรในบ้านก็ได้อย่างเช่นแบบว่า อยู่จะไปรีดผ้านั่งดูทีวีเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยคือก็ไปทำกิจกรรมได้ทุกอย่างเลยแต่ว่าอย่าไปแบบหัวเราะแบบโอ้โหวันนี้ฉันโคตรขำอะไรไม่ได้
อืม
A few moments later.
หมดแล้วนะข้างล่างอ่ะ
เราค่อยๆแกะเนี่ยมันจะเป็นแผ่นเลยเห็นปะเราก็เลาะไปเรื่อยๆเนี่ย
เออ เฮ้ยแต่มันจะขาดอ่ะเหมือนเจลลี่
นี
่
พี่ก็พยายามแกะ
โอ้ยของพี่หยกสวย
เราก็รอไปเรื่อยๆไง
ขอยืมชื่อหน่อย
บางทีเหมือนทำไม่ได้เพราะว่าเราปาดไม่เท่ากัน
ใช่เนี่ยของเราก็รอไปเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ย ของเราออกมาได้ทั้งแผ่นเลยดูสิ
เฮ้ยพี่หยกเก่งอ่ะ
เก่งอ่ะ
นี่เห็นไหมคะมันก็จะเป็นยางแบบนี้
ของหนูทำไม่ได้
แล้วก็ทิ้งได้ทั้งแผ่นเลย
อ่ะ
เราก็ทิ้งขยะไปนะเด็กๆ หลังจากมาร์กแล้วนะคะหน้าเราก็รู้สึกว่าดูใสขึ้นนะคะแล้วก็ดูกระจ่างขึ้นด้วยนะคะเห็นไหมดีเลย
ค่ะ อันนี้นะคะโบก็เอามาออกเรียบร้อยนะคะโบก็ใช้เป็นสูตร black รู้สึกว่ามันแบบเย็นสบายผิวขึ้น แล้วก็หน้าค่ะจากที่แห้งๆหลังจากล้างเมื่อกี้มันก็ชุ่มชื้นขึ้นค่ะ
ของนกนะเสร็จแล้วก็รู้สึกแบบผิวเย็นๆเหมือนอุณหภูมิผิวมันลดลงเลยอะเพราะตอนแรกผิวเรารู้สึกร้อนๆใช่ไหมมาปุ๊บก็แบบสบายผิวจริงๆตอนมาก็อยากหลับเลยนะถ้าไม่มัวเต้น TikTok อยู่ <laughs> แล้วก็แบบดูใสขึ้นชอบนะ แต่งหน้าต่อคงติดอ่ะ
ดูกระจ่างใสขึ้นเลยอะ
อืม
ค่ะทุกคนก็มาร์กกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะตอนนี้เราก็โชว์หน้าสดกันด้วยค่ะเห็นไหมคะว่าพอเรามาร์กเสร็จอะหน้าก็จะเกิดความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะแล้วก็
ใช่
ดูผิวแบบเปล่งปลั่งเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วยค่ะอันนี้คือก็โชว์ผิวให้เห็นกันเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่
BFF ค่ะ
BFF ค่ะ ขึ้น IG ให้ด้วย
ใช่
นะคะก็อันนี้1กล่องนะคะจะมีทั้งหมด5 เซตด้วยกันนะคะ1เซตก็จะมีตัวเจล1ห่อบวกกับตัว
ห้า
Activator อีก1ห่อนะคะราคาอยู่ที่
ใช่
1,490 บาทค่ะ1กล่องมี5เซตนะคะ5เซต
490 บาท
1,490 บาทค่ะสามารถไปสั่งซื้อกันได้เลย
แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ ถ้ามีแบรนด์ใหม่ๆเข้ามาเนี่ย รับรองเลยว่าเราจะต้องพามาแกะกล่องลองเลยกันอีกแน่นอนค่ะ
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
กดติดตาม กดไลค์
ก็
กดแชร์
กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งให้พวกเราด้วยนะคะ
กระดิ่ง
วันนี้ไปก่อนนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย